เป็นคนใจดีเด้อ
คนใจดี
เอาใจเก่งแน่
เอาใจเก่ง
เนาะ
อ้อนๆหน่อยก็ได้
เออมาคนเนาะ
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของบ่าวศิลาดเบิดสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวศิลาดบ่าวผู้ไทยคือเก่าทุกคนเลย อ่ะมื้อนี้เนาะทุกคนบ่าวศิลาดก็ได้พาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนนั่นแหละอ่ะพร้อมด้วยทีมงานเนาะก็มาหาสาวโสดหน้าใหม่ทุกคนเลยซึ่งสาวโสดคนนี้อะบ่าวศิลาดเองก็มาหาเป็นครั้งแรกทุกคนเนาะแต่ว่าฮู้เพียงแต่ว่าเพิ่นเนาะเป็นผู้จบผู้งามทุกคนเลย ยิ้มงามมีเสน่ห์แล้วก็มีความน่ารักหลากหลายทุกคนเนาะ อ่ะบ่าวศิลาเชื่อเลยว่าสำหรับหนุ่มคนใดที่เข้ามาเบิ่งอ่าสาวโสดคนนี้เนาะรับรองอ่าอดห้ามใจว่าจะจีบบ่ได้แน่นอนทุกคนเลย เห็นแล้วต้องอยากจีบอยากลมเนาะทุกคนเนาะ บ่าวศิลารับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทุกคน อ่าสำหรับคลิปนี้เนาะทุกคนเนาะถ้าหากว่าหนุ่มโสดคนใด เข้ามาเบิ่งอ่าในคลิปนี้อยากได้ทางติดต่อทางอ่าสาวโสดเฮา บ่ว่าจะเป็น ไลน์ บ่หรือว่าเบอร์โทรหรือว่าเฟซต่างๆเนาะก็ให้ทักทายเข้ามาทางอ่า แชตของบ่าวศิลัดเนาะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะแจกให้ว่าซั่นซะ อ่าสำหรับนี่เนาะทุกคนก็ฝากไว้ว่าซั่นซะ อ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็จะบ่เว้าหลายใหญ่ห่างเนาะเดี๋ยวบ่าวศิลัดจะพาพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเข้าไปโอ้ไปล้มแล้วก็ไปสอบถามชื่อเสียงแห่งนามสาวโสดของเราเลยทุกคน สบายด
สบายดี
สีบายดีอ่า
ว้ามาแบบแรกก็
สาวโสดหน้าใหม่
บอกบ่ถูกเลยเนาะเวลาก็ได้
แม่นน่ะโอ้งามขนาด
งามเนาะผู้ขาวอีหลี
เออ
แม่น
เอ้าชื่อจะได้เนาะสาวโสด
อืมชื่อแม็กกี้
ชื่อแม็กกี้
โดย
อืม
อ๋อ
ชื่อก็ม่วนอีหลี
ได้ยิน
อืม
จากพร้อมเลย
อืม
<laughs> แม็กกี้เลย
แจ็คกี้ก็ได้แม็กกี้ก็ได้อันนี้นะ
แม็กกี้
อืม
หลาย
สื่อ
บ่
คนเอิ้นกันหลายคนอะ
จะคือต่างประเทศเนาะสื่อแม็กกี้เนาะซาวแม็กกี้เด้แม่นนะ
ชื่อต่างประเทศ
อืม
ชื่อต่างประเทศอีกสาวแม็กกี้อายุเท่าไหร่แล้ว
เสาเอ็ดย่างเสาสองแล้ว
อ๋อ
ยาก
เดือนใดวันเกิดนี่
เดือนห้านี่ละ
เดือนห้าโอ้แสดงว่าปีนี้สาวสองเนาะ
ปีนี้ โดย
อืม
ยังหลายเดือนอยู่ เป็นจะได้มามื้อนี้
งานนี้ก็อืม
เปิดใจบ่
เปิดใจ
โสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่นี่ฮะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เออใครอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เป็นไดโสดในรูปแบบใดลูกติดบ่หรือว่าแนวใด
มาบ่แม่นลูกติดได้
บ่
<laughs> อ่ามีลูกเล่นนำอีกได้ไอ้ท้องเอ้ย
เออเออ
เออเพิ่น
ก็คือสาวแม็กกี้นี่บ่ทันเคยแต่งงานหรือมีครอบครัว
บ่เคยแต่งงานบ่เคยมีครอบครัว
อืม
อ๋อ
โสดแบบโสด <laughs> โดย
มาโดยตลอด
คนงามมันช่างบ่โสด
อ่า
นะก็ญ้อนว่างามนี่แหละจั่งโสด
โอ้ขอบใจเด้
เจ้าได้เคยได้ยินบ่งามเลือกได้
เอ้ย ที่ผ่านมา
ยินว่าโอ๊ย นี่งามเขาก็ว่ามีแฟนแล้วเขาก็บ่กล้าจีบแหละ
โอ
บ่
ก็ญ้อนว่าแนวนี้แหละ
้ มีหลายรูปแบบเนาะสำหรับคน
เออ
อืม
งามอืม
ที่ผ่านมานี่เคยมีคุยหนุ่มๆทางใดบ่เป็นแฟน
มันก็เคยแหละว่าผิดหวังก็หยุดเซาแบบว่าเราไปเฮ็ดเวียกไกลแบบนี้ ก็เลิกรากันไป
บ่
บ่มีเวลาอันนี้
เออหนุ่มทางใดทางลาวเฮานี้
บ่มีเวลาให้กัน ก็ทางลาวเรานี่ล่ะ
มาเปิดใจในที่นี้มีแบบอยากลมหนุ่มทางไหนบ่เป็นพิเศษ
อืม อยากลมหนุ่มแบบฝั่งโขงจั่งซี้นะ
บ่
อื
ข้ามฝั่งบ่
ม
ฝั่งฝั่ง
ข้ามฝั่งเลย
อืม
ง่าย
โดย
บัดต่างประเทศได้ซะ
ก็ฮะ
ต่างประเทศก็เอา
บ่
ได้
เออ
เออได้หมด
<laughs> แน่ๆเอาเดะเออ
คันได้ก็ดีจั่งซี้นะ
คือเปิดกว้างเลยบ่
เปิดกว้างเลย
อื
อืม
ม
และในที่มาเปิดใจนี่คือเปิดใจในรูปแบบแบบใดเรื่องอ่าสเปกหน้าตาเพิ่นหั้นนะ
สเปกหน้าตาก็บ่เกี่ยง ขอแค่ว่ามาด้วยความจริงใจ ดูแลเราได้ก็พอ
อ
อื
ื
ม
ม
ดูแลเราได้ ดูแลครอบครัวเราได้จั่งซี้นะ มาแบ่งเบาภาระ
โดย
อื
อืม
ก็คือเน้นแต่ความจริงใจเนาะ
ม
โดย
อ่ะดูแลเราได้
โดย
อืมเรื่องอายุเพิ่นเดะซะ
อายุก็ประมาณสามสิบหาหกสิบขึ้นไปซี้นะ
อืมหกสิบขึ้นไปอยู่บ่
อืม
หาสามสิบขึ้นไปหาหกสิบซี้น
อาเซีย
โอ้
เอ
โด
ะ
อ
ยโดยโดยเออ
ในอายุอ่าหกสิบนี้เพิ่นก็อาจจะมีหลายรูปแบบเนาะ
ว่า
โดย
อืม
บางทีบางคนก็อาจหยังเฒ่าแก่ชรา
แม่นเฒ่าสะแลแก่สลาเพิ่นเอิ้น
อ่า โดยอ่าแล้วสาวแม็กกี้นี่บ่มีอ่าบ่ติเพิ่นบ่
โดย บ่ติ
บ่ติเพิ่นแม่นบ่
โดย
อืม
อืม
แล้วในกรณีแบบว่าเพิ่นเคยมีอ่าแต่งงานมาก่อนหรือว่ามีลูกหั้นนะหรือว่าลูกติดว่าซั้นซะอ่าทางสาวแม็กกี้นี่ก็จะโอ้ลมนำเพิ่นได้อยู่บ่
ได้ อันนี้ก็บ่เกี่ยงเดะ มาด้วยความจริงใจก็พอน
อืม
อื
ะ
อ๋อ
ม
จริงใจก็พอนะและสาวเมกกี้เนาะว่าคือว่าบ่มีสเปคแม่นแล้วคือจบผู้งามอยู่เนาะ
เออ
อืม
เอาเบิ่งคนสูงคนต่ำว่าจั่งใด
ก็ประมาณสูงรุ่นเราแหน่
มักสูงกว่าบ่
โดย สูงกว่าเราแหน่
อืม
สาวแม็กกี้นี่สูงประมาณเท่าใด
ประมาณ
เมตรหกสิบได้บ่
โอ้ย บ่ฮอด
บ่ฮอดบ่
เมตรห้าสิบหกสิบเจ็ด
เออ
แม่นห้าสิบปลายเนาะ
อืม
โดย
อ่าอย่างน้อยก็ขอสูงกว่าประมาณหกสิบหรือเจ็ดสิบเนาะ
หกสิบ
โดย
อืม
อืม
อ่าทางฝ่ายชายเพิ่นก็คือคุยนี่อ่าถ้าสมมุติว่าคุยกันแล้วนี่พร้อมสร้างครอบครัวไปเลยบ่หรือว่าแนวใด
ก็แบบค่อยค่อยคุยกันไปจั่งซี้นะ เบิ่งใจกันไปก่อน
เบิ่งใจบัดนี้ในระยะเวลาการเบิ่งใจนี้จะใช้เวลาโดนปานใด
ประมาณ
จัก
เดือน
จักเดือนขึ้น
ละแบบ สองเดือนสามเดือนขึ้นจั่งซี้นะ
อืม
อ๋อ
อืม
เพราะว่าระยะเราอยู่มันห่างกันเนาะ
โดย
แม่น
ห่างกันนะถ้าว่าคุยคนไกลมันก็ต้องใช้เวลาแหน่
เทื่อก็ ใช้เวลาแหน่ เราบ่รู้ใจเขาเดะ
อืมเคยได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการใช่บ่แบบไกล
ไกลไกลก็นี่แหละคำม่วนนี่ล่ะ
ๆบ่
ไปไกลบ่ได้ บ่มีคนเบิ่งแยงพ่อแม่ซี้นะ แต่อยู่นี่ก็ยังไปยากมายากอยู่เดะ
เออ บ่
โดย
เอาอนุญาตถามเนาะกินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้พาแต่คุยกัน
กินแล้ว
กินแล้ว
โดย
ครอบครัวทางน้องเมกกี้นี่มีกันจักคน
ห้าคน
ห้าคน
น้องสองคน พ่อแม่ข้อย
โอ้พ่อแม่อายุหลายปานใดล่ะ
อืม
พ่อแม่ แม่ประมาณห้าสิบ สี่สิบเก้า ห้าสิบ พ่อห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง
อืม
อืม
น้องเมกกี้อะเป็นคนที่เท่าใดเป็นลูกคนเป็นลูกสาวกก
ลูกกก
อื
โดย
ป๊า
ม
โธ่ยังบ่ทันมีเคยเด้อบาดนี้
เดี๋ยว
เออ
ไม่ไม่ไว้นี่แหละเคย
เออ
พ่อแม่อยากเห็นลูกหน้า
จะมา
แม่นบ่
ลูกเขยแล้ว
เออ
ฮะจั่งซี้จั่งถามพี่เนาะ
<laughs> อยากเห็นหน้าลูกเขย
<coughs> คันว่าทางแม่เพิ่นอยากเห็นหน้าลูกเขยแต่ทางแม่เพิ่นนี่ได้วางไว้บ่ว่าค่าสินสอดนี่หลายปานใดหั้นนะ
อืม อันนี้ก็ต้องมาคุยกันเอาได้ มาเว้ากันเอาได้
อื
เนาะ
<chuckles>
ม
ย้านว่าอ่าแม่เพิ่นบอกว่าเออค่าสินสอดอ่าลูกส่ำนี้เด้อส่ำนี้เด้อหั้นนะ
เจ้าต้องเว้าเท่านี้เด้ออย่าว่าล่มสู่เจ้าฟังก่อนบ่ได้ล่มเนาะ
แม่น
โอ้อันนี้ก็ให้เขาคุยกันเองจั่งซี้
อืม
อ
นะ
อ๋อ
ืมทางฝ่ายผู้ใหญ่เพิ่นคุย
โดย
อื
เออ
ม
การที่จะเลือกใครสักคนหนึ่งเนาะผู้ใดสักคนหนึ่งให้ ลูกสาวนี่นะเพิ่นต้องเลือกเองบ่หรือว่าให้ตัดสินใจให้ลูกเป็นคนเลือก
อา เรื่องความรักอะ ลูกเป็นคนเลือกเองจั่งซี้นะ
เออ
อื
แต่หรือว่าเรื่อง
ม
เออ สินสอดทองหมั้นบ่ ก็ให้ฝั่งผู้ใหญ่ของเขามาคุยกับฝั่งผู้ใหญ่ของเราจั่งซี้นะ
อื
อ๋อเรื่องหัวใจนี่ก็คือหนุ่ม
ม
คือ
สาวจะคุยกันเองเนาะแต่ว่าเรื่องค่าสินสอดนั่นก็ให้ผู้อ่าทั้งพ่อทั้งแม่หรือว่าเฒ่าแก่
โดย โดย
เพิ่นตกลงกันเองเนาะตกลงกันเองอืมแต่ว่าเรื่องมักฮักนี่ทางพ่อแม่ก็บ่ได้ขัดขวางหยังแม่นบ่
โดย บ่ได้ขัดขวาง
อืม
อืม
สาวแม็กกี้โอ้งามสมชื่อเลยเนาะ บ่แม่นว่าเคยต่างประเทศมาบ่หึเคยไปบ่
อื ม หน้าบ่คือประเทศต่างประเทศนำบ่โอ๊ย
บ่แลชื่อชื่อเนาะ
ซื่อซื่อเด้อ
<laughs> เออ
เนาะ
อา ซื้อก็แบบเบิ่งหนังเบิ่งหยังไป
คืออยู่
อ้า
บ่
ลูกซื้องาม อา
คนก็คืออยู่เคยไปเวียดไปหยังเคยไปบ่
บ่เคยหั้นแหละ อยากไปอยู่
เคยไปลิ้นอยู่เมืองไทย
บ่เคย
ยังบ่เคยไปบ่
อยากไปอยู่นี่
เออเดี๋ยวนี้น้องแม็กกี้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยัง
ขายเครื่อง
ขายเครื่อง
โดย
ขายเครื่องหยังเครื่องแห้งของชำ
แบบว่าเสื้อผ้า
ขายเสื้อผ้า
โดย
เอ้าขายแบบใดออนไลน์หรือหน้าร้าน
ออนไลน์นำ แล้วก็หน้าร้านนำ
อื
ขายเป็นกิจการเจ้าของบ่
ม
บ่ เป็นลูกจ้างเขา
เป็นลูกจ้า
เป็นลูกจ้างเขา
<chuckles> โดย
ง
เออจักปีแล้วเป็นลูกจ้างเขา
ปีปลายแล้ว
ปีปลายแล้ว
โดย
เป็นลูกจ้างเพิ่นหนึ่งนี่รายได้เดือนหนึ่งปานใด
ประมาณล้านเจ็ดล้านแปดขึ้น
ล้านเจ็ดล้านแปด
โดย
เป็นบาทเท่าใดอ๋อง
ฮะเงิน
<chuckles> เงินบาท
ล้านเจ็ดล้านแปด
บาทบ่
สองพันปลาย
ประมาณอยู่สองพัน สองพันเจ็ด
สองพันปลายเนาะ
คิดว่าสองพันกว่าบาท
อืม
ป๊าโธ่เนาะเป็นจั่งใดค่าใช้จ่ายแต่ละมื้อบาดนี้
แบบ เอ้อค่าใช้จ่ายก็บ่พอ <chuckles> โดย
บ่พอ
ก็ยังขัดสนจั่งซี้นะ
อืม
น้องแม็กกี้เช่าห้องอยู่เองบ่
กินอยู่นำเขา
อ๋อ
อืม
บ่แม่นกินอยู่นอนนำติ
<chuckles>
<laughs> คือเพิ่นมีห้องพักให้
โดยมีห้องพักให้
เนาะ เออเป็นคนลาวเรานี่บ่เจ้านาย
โดยเป็นคนลาวเรานี่ล่ะ
ไปเฮ็ดได้จักปีเลย
ปีปลายแล้ว
ปีไปแล้ว
โดย
แล้วมื้อนี้ได้มาบ้านเจ้าของบ่มื้อนี้
อืม
มื้อนี้แบบมาบ้าน ลา
มา
มาบ้านก็ลาเวียกมาได้มื้อเดียวมาหาพ่อหาแม่
ลางาน
มาเยี่ยม คิดฮอดนะ
โอ้
ตั้งแต่เฮ็ดงานมาแล้วมาจักเทื่อเลย
อืม ก็มาหลายเทื่ออยู่ เดือนหนึ่งก็ประมาณเทื่อหนึ่งสองเทื่อจั่งซี้นะ
กลับบ้านเดือนละสองสามครั้ง
อืม
โดย บ่ฮอดสามซ้ำ <laughs> บางเทื่อก็เทื่อเดียว
บ่ฮอดซ้ำ
เงินก็เทื่อเดียวเนาะสูงสุดแม่นสองบ่
เขาบ่ให้ลาโดย
กับมามาค่าใช้จ่ายมันหลายเนาะจ้างรถจ้างเรือ
มื้อ แม่นแหละ
โดย
มาติ
มื้อพักเวียกเจ้าอาทิตย์หนึ่งมีมีจักมื้อ
อือบ่มี
มื้อเดียวได้บ่
บ่มีมื้อพักใด
ฮะเฮ็ดรวดเลย
อืม
โดย
นอกจากว่าลาเอง
โดยลาก็ลาเอง
ลาแล้วก็บ่มีรายได้แม่นบ่
ลาก็เขาบ่ตัดเงินนะ
อ๋อ
อืมเอ้าคิดว่ามีมื้อพักให้ในรอบหนึ่งอาทิตย์เจ็ดวันได้พักให้มื้อหนึ่งบ่แม่นบ่
บ่มี
หรือว่าอย่างน้อยก็เดือนหนึ่งเนาะ
แบบตลาดขายเครื่องจั่งซี้มันบ่มีมื้อพักหั้นนะ เขาเปิดแต่ตลอด
อืม
อ๋อ และมีเงินชดเชยให้บ่สำหรับเสาร์อาทิตย์
อือ
บ่มี
บ่มี
ก็ค่าแรงปกติ
ค่าแรงปกติเลย
บัดนั้น
คือแบบเดือนหนึ่งล้านเจ็ดก็คือล้านเจ็ดแบบเนี้ย ถ้าเราขาดเขาถึงจะตัดไป
มีคอมมิชชันให้บ่
<laughs> บ่มีอันนี้ค่ะ
อ้าวจะว่าขายออนไลน์ได้เนาะให้คอมเพื่อทะลุ
อืม หา
โอ
เป้านั่นโน่นนี่
คอมบ่
้ขายออนไลน์ก็คือแบบ
นั่นอา
อือ เราไลฟ์ขายให้เขาจั่งซี้นะ
อืม
โอ้
แล้วก็เราเอาไปขายเป็นกำไรเองจั่งซี้นะ
อ้าวอันนี้ก็คือเวียกงานและทางครอบครัวนี่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังครอบครัวน้องเองนี่
ชาวนา
เป็นชาวนา farmer
เฮ็ด เป็นชาวนา
โดย
เออ
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาพ่อแม่ก็ได้
ชาวนา
ชาว
ข้าวน้ำเด้จ้ะ
อือ ก็ได้
ได้หลายอยู่บ่แต่ละปี
<laughs> ก็คือว่าล่ะ
พออยู่พอกินคุปีอะ
เจ้าเจ้าก็ดำนาอยู่บ่เจ้า
ดำเป็นอยู่
ว่าอ๋อผู้ดำนาคือขาวเนาะ
โอ้
แม่นอยู่บ่เนาะเป็นตัวบ่จ๊ะ
อืม
ดำบ่เป็นก็ว่าเป็นอยู่เนาะ
ลองเจ้ามาดำแข่งกับเราเบิ่งดู
แน่
อ๋อเช็ด
เฮ็ดเว้าแหละ
จะฟังให้ดีเบาแหละดำแข็งได้ฟังให้ดีได้
เฮ็ด อืม
อืม
เนาะเนาะ
ข้าวน้ำพอกินเนาะแต่ละปีเนาะหรือว่าแนวใดได้ซื้อบ่
แบบได้ซื้ออยู่แบบแต่ละปีแบบเราขัดสนเราก็เอาข้าวไปขายแบบซี้ เอาเงินมาหมุนแบบนี้
อืม
หมุนหมุน
บางทีมันก็บ่พอ
มีเหตุจำเป็นเนาะเงินในกระเป๋าหมุนบ่ทัน
โดย โดย
ก็ต้องเอาเข้าไปหมุนก่อน
แบบเสาหลักคนเดียวหั้นนะ
อ๋อ
อืม
ภายในเรือนนี่หาเงินใช้นี่มีสามัคคีคนเดียวบ่
โดย
อืม
หลักๆส่งครอบครัวแม่นเจ้าบ่
โดย
เอ้าน้อง
เดือนหนึ่งนี่อ่าส่งครอบครัวนี่เท่าใด
ประมาณล้านห้าจั่งซี้นะ
เจ้าของบ่ได้ใช้
อืม
บางที
ซ้ำบัด
ก็ประมาณใช้สามสี่แสน สองสามแสนจั่งซี้นะ
ซื้อเครื่องสำอางหมดซ้ำ
อืม
<laughs>
อืม
แท้
แม่น
เครื่องแต่งกายแต่งหน้าครีมนู่นนี่นั่นเราส่งนำเข้า
ครีมกับครีมแพงเด้พี่น้องเอ้ยครีม
เรานำเข้าหมด
เออ
แต่ก็ยัง
โอ้เราก็ใช้ของแบบ เออ บ่ฟุ่มเฟือยเลยราคาย่อมเยา
ราคาย่อมเยา โอ้
สามสี่พันบ่
<laughs>
แม่นบ่บ่ฮอด
ก็มันปราศจากบ่ได้ที่เราจะต้องใช้เครื่องเพราะว่าเป็น
โดย
ยังสาวอยู่แม่นบ่ว่าสิลัด
แม่นแม่นถูกต้อง
ที่เราบ่ตกบ่แต่งหลายก็เป็นพนักงานขายอีก
โดย
อืม
แม่นบ่
เราต้องเฮ็ดให้แบบตัวเองดูดีเนาะ
แม่นแหละ
แม่นแหละ
อ่าเพื่อที่จะให้ลูกค้าเข้ามาอ่าซื้อเครื่องช่วยบางทีเราเฮ็ดตัวมอมแมมหรือว่าสกปรกเนาะบางทีลูกค้าหลายคนก็อาจจะบ่เข้า
ลูกค้าก็บ่อยากเข้า
เดี๋ยวก็ตกงานแล้วฮะเออเดี๋ยวตกงานเออสำคัญคือพนักงานขายเราอัปเดตตัวเองเรื่อย
แม่น
โดย
เราต้องเน้นความสะอาดไว้เนาะของของ
โดย
ๆจั่งพอจะว่าสามัคคีผู้งาม
เจ้าของ แม่น
พนักงาน
งามจน
อืม
ขายโอเคเนาะ
งามจนว่าผู้ใดก็บ่กล้าจีบหั้นนะ
แม่นแหละ
คิดว่า
จักสิว่าแนวใด
ก็งามแบบย่านมีหลายแหละแม่นบ่
นั่นแหละเออนั่นแหละนั่นแหละ
ก็เลยมีคนกล้าเข้าคือเมื่อกี้เว้า
แม่น
บางคนคิดว่าโอ้ยผู้นี้จบผู้งามโอ้ยสิมีผู้บ่าวแล้วแหละหั้นนะ
แม่นเลย
อืม
ส่วนหลายก็คิดแบบนั้น
ว่าที่น้องก็เห็นเรื่อยๆอยู่บ่กล้าเห็นเห็นเพิ่นเนาะ
อืม
เวลาเดินทางเห็นเพิ่นพอไปขาย
โดย
อืม
เครื่องขายของเห็นแล้วบ่กล้าทักแล้ว
อืม
ว่าบ่มีคนคุมแท้แบบนี้ว่ะ
อืมบ่แลก็บ่กล้าทักคือกันแหละเออย้าน
และคือโสดเนาะสถานะหัวใจป๊า
โดยโสด
ด
โสดสนิทเลย
โสดสนิทเลยแม่นบ่
อืม
เลิกลากับแฟนคนก่อนโดนปานใดแล้ว
เป็นแบบหลาย แบบเป็นปีแล้ว
จะเป็นปีๆแล้ว
แล้วเหตุผลหยังที่เฮ็ดให้เลิกรากัน
<chuckles> แบบว่าเราบ่มีเวลาให้กันจั่งซี้นะ แล้วก็บ่เข้าใจกัน
อืม
ก็เลิกรากันไป
ต่างคนต่างเฮ็ดงาน
โดย
อยู่ไกลกันอีก
โดย
เออ
แล้วทางสาวแม็กกี้นี่อ่าเวลาที่จะว่างตอบแชตเนาะอ่าส่วนหลายเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืน
อืม กลางคืนกลางวันก็มีเวลาอยู่
กลางวันก็มีเวลาอยู่แม่นบ่
โดย แบบมีเวลาพักผ่อนแบบ อืม เที่ยงจั่งซี้นะ พักเวลา
บ่
เวลากินข้าว พักแล้วก็มีเวลาพักหั้นนะ แบบลูกค้าบ่เข้าร้านจั่งซี้นะ
อืมคือสิแวะเวียน
เราก็คือว่าแชตกันได้อยู่
อ๋อ
อืมๆๆๆ
แล้ว
เสอะ
แบบอ่าสะดวกแชตทางใดเฟซ LINE หรือว่าอ่าหรือว่าเป็นเบอร์โทรไปเลย
LINE
ทาง LINE บ่
ส่วนส่วนหลายสิเล่น LINE แบบเฟซแบบ เออ ถ้าเราแบบขายเครื่องเราจะตอบลูกค้าหั้นนะ
อืม
อื ม
คุยได้เนาะภาษาไทยแชตได้เนาะ
โดย ได้
ภาษาไทยได้ภาษาลาวภาษาอังกฤษ
โอ้ ภาษาอังกฤษก็ได้อยู่หน่อยหนึ่ง
ได้หน่อยหนึ่ง
อ๋อเอ บี ซี ดีบ่
เอามาเลย
<chuckles>
เนาะ
การเรียนนี่อ่าจบชั้นใดการเรียน
ม. เจ็ด
จบม.
เด้เจ็ดระดับปรึกษา
เจ็ดอ๋อ
อืม
ระดับม.ปลายเพิ่นเอิ้นเนาะ
แม่น
สาวม.
<laughs> บ่ได้ไปเรียนต่อวิชาชีพเลยบ่
ปลาย
บ่ เรียนจบก็ออกมาหาเฮ็ดเวียก
อื
ย้อนสาเหตุหยังบัดนี้คือบ่ไปเรียน
ม
อือ อา ก็ญ้อนฐานะเรื่องครอบครัวนี่ล่ะ
อ๋อ
เออหมุนเงินหมุนหยังบ่ทันเนาะ
โดย
ก็เลยว่าออกมาหา
ออกมา
ความฝันอยากเฮ็ดอยากเฮ็ดหยังที่ตอนเรียนแบบอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยากเรียนหยังต่อ
ตอนเรียนนี่บ่
ตั้งความหวังไว้ให้กับตัวเองเนาะ
แม่น
<chuckles> ตอนนั้นมันมืดแปดด้านมันก็บ่มีดอก <chuckles>
ปัจจุบันนี้เดะซะ
ปัจจุบันนี้เด้
ปัจจุบันนี้ก็เห็นหมู่แบบ เออ ใส่ชุดตำรวจบ่ ทหารบ่
อยากเป็นบ่
แต่ว่าเป็น เป็นบ่ได้ล่ะ
เป็นบ่ได้แล้วอายุกายแล้ว
อืม
อายุกายละ <chuckles>
แล้วอยากเฮ็ดหยังบัดนี้เพื่อ
เป็นบ่ได้บัด บัดนี้แบบอยากเปิดร้านค้า ร้านขายเป็นของตัวเองจั่งซี้นะ
อื
แม่นแหละ
ม
เมื่อกี้อยากขายหยัง
อือ แบบขายเสื้อผ้าหรือว่าพวก อืม ร้านค้าแบบขายของกินของชำทั่วไป
ขายของชำ
เพราะว่าเพิ่นก็มีวิชาเนาะร้านเพิ่นเฮ็ดประจำนี่ก็คือร้านขาย
เออ แม่น
โดย
เครื่องเนาะ
โดย
ก็อยากได้มาเป็นของตัวเอง
โดย
เป็นจั่งใดไปขายเครื่องอยู่พู้นน่ะขายดีอยู่บ่
ก็มื้อใดดีก็ดี มื้อใดบ่มีแล้วก็บ่มีลูกค้าเลย <chuckles>
ส่วนหลายนี่ลูกค้านี่จะเป็นอ่าหญิงหรือชายเข้าไปซื้อ
อื
<chuckles> ทั้งหญิงทั้งชายมีเบิด
ม
เนาะ
แหละ
บ่
ย้อนว่าเห็นผู้งามส่วนหลายผู้ชายเนาะส่วนหลายเล็ง
แม่น
ส่วนหลายผู้ชายเขาก็บ่
ใส่โลดใด
แม่น
อยากเข้าปานใด เพราะว่าเป็นร้านขายเครื่องแบบของผู้หญิงหั้นนะ
ของผู้หญิงบ่
อ๋อ
โดย ของผู้ชายมันแบบมันก็สิมีน้อยหั้นนะ
โอ
<laughs> อื้ ม
เป็นของผู้หญิงโดยเฉพาะส่วนนาย
โดย
เออๆๆว่าโตและถ้าหากว่ามีหนุ่มเนาะที่สนใจคุยกับเจ้าแล้วอยากมาลิ้นเยี่ยมยามสิว่าจั่งใด
ก็คือแบบว่า เออ โทรนัดล่วงหน้าแต่ได้จั่งซี้นะ จะได้ลาเวียกมานัดเวลาถูกจั่งซี้นะ
อื
ก็คือความ
ม
คือ
หมายก็มาได้เนาะแต่ต้องนัดล่วงหน้า
โดย โดย
อ่า
เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
แม่น
ก็สิมาด่วนเพิ่นได้ผู้ติดงานอยู่ทางไกล
มาก็บ่พ้อกันมาด่วน
แม่น
แม่นแหละบ่พ้อกันแน่นอนสิพ้อแต่
แม่นแม่น
YouTube นั่นแหละคันพ้อ
เออ
เนาะ
<laughs> YouTube นี่ว่างตลอดบ่
สิ
คือสิ
YouTube
แม่น
พ้อแต่ที่น้องบาแหล่นี่แหละเนาะบ่สิลัดแหล้วเนาะเออ
บ่แล้วเรามันว่าจั่งใดล่ะ
โดย
สัญจรอยู่นะ
แม่น
อืม
คือเลาะใต้เลาะเหนืออยู่
อืม
หน้าที่เราคือก็
มันก็
อ่า ถ่ายคลิปเนาะ บ่ได้เปิดมาเราถ่ายเราก็ไปหั้นนะสำหรับซุมเรา
แม่น
แต่สำหรับสาวโสดท่านนี้ก็มีงานเป็นของตัวเองอยู่
แม่น
อืม
อ่า ถ้าจะมาแบบด่วนด่วนเลยก็บ่ได้เนาะ ต้องให้นัดล่วงหน้า มาได้แต่ก็อาจจะผิดหวัง
อื
<chuckles> อาจสิบ่
ม
<laughs>
พ้ออันนี้นะ
แม่น ตัวนั้นแหละ
อืม
ก็คิด อ่า ไว้อยู่บ่ว่าจะเฮ็ดงานอยู่นั่นโดนปานใด
หือ
งานงานประจำเฮ็ดทุกมื้อนี้
อยู่ อ๋อ ประมาณปีปลายปีสิเข้าหกเดือนแล้ว
คิดว่าสิเฮ็ดงานตลอดเลยบ่
<chuckles> ถ้าแบบมีเงิน
วางไว้บ่ว่าจักปีหั้นนะสิเฮ็ดอยู่หั้นจักเดือนต่อไปนี่
คือแบบเฮ็ดไปเรื่อยหั้นล่ะ ก็คิดว่าแนวนั้น
อืม
เออ
เพราะเราบ่เฮ็ดก็ เราเป็นเสาหลักเนาะ เราบ่เฮ็ดไผสิหาเงินให้พ่อแม่ใช้
บ่แต่ไปเข้าเฮ็ดเวียกหั้นบ่ได้เคยย้ายเลยบ่หรือว่าเคยมาแล้ว
อืม
บ่ ปักหลักตรงนั้นเลย
ตรงนั้นเลย
โดย
งานแรกที่เข้าไปเฮ็ดแล้วก็อยู่หั้นเลยยาวเลย
โดย ยาวเลย
ว้า
เรียนจบมาแล้วก็ไปหาเฮ็ดเวียกซี้นะ ก็ตรงนั้นเลย
ใจถือว่าทุนเที่ยงขนาดเนาะ
แม่น
คือมีความอดทนอีก
แม่นถูกต้อง
เป็นจั่งใดเจ้านายโอเคอยู่บ่
เจ้านายก็โอเคอยู่
ฮักแพงเราอยู่
ใจดีอยู่
อืมอือๆถือว่าสมควรเด้เนาะสำหรับจิตใจหั้นนะ
โดย
เพราะว่าที่น้องเคยเฮ็ดมาแล้วย้ายแบบนับแทบบ่ทันเลยเออ
อืมที่บ่แลคือกัน
เออ
ย้ายตลอด
และบัดนี้ในการไปการมานี่ ตั้งแต่บ่อนร้านกลับมาบ้านนี่ มาในแบบใด รถเองบ่หรือว่ารถ
โดย
โดยสาร
รับจ้าง
รถโดยสารบ่มีรถเจ้าของ
รถโดยสาร
ยังบ่มีรถ
โดย
รถจักรหรือหยังอยู่เดะ
รถจักรบ่มี
การไปการมาก็ต้องโดยสารแม่นบ่
โดย แม่น
บัดนี้ค่าใช้จ่ายมาเทื่อหนึ่งเบิดหลายปานใดสำหรับค่ารถ
อืม
เบิดก็ประมาณเกือบสองแสนละ
อืม
ไปกลับบ่หรือขามาซื่อ
แต่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ค่ามานี่ก็ค่ารถเขาก็ขึ้นจั่งซี้นะ
ไปกลับเท่าใดอ้าวรวมเบิ่งมามื้อวานนี้
ไปกลับ เหยียบสี่แสนเลย ไปกลับ
โอ
สี่แสนแสดงว่า
เกือบ้พันหนึ่งเนาะ
มารอบหนึ่งนี่ประมาณสองแสนเนาะ
โดย
อืมกลับนี่ก็สองแสนก็
อืม
กลับอีกสองแสนกว่า
สี่แสน อืม
ไล่ไปแปดร้อยเนาะ
แม่น
ไล่เลยแปดร้อยต้องได้กินน้ำ
อ๋อ
แต่เวลามาบ้านเนี่ย
กินในแน่จักหน่อย
เงินเดือนนี่เกือบครึ่งเลย
ป๋อกลับบ้านเทื่อหนึ่งมาเดือนเดือนครึ่งบ่แฮงบ่ได้ส่งให้แม่
<chuckles> เงินเดือนก็บ่หลาย บาง บางทีก็บ่ได้มาเลยเดือนหนึ่งอะ
อืม
แม่นแหละเพราะว่าเงินเดือนอยู่ในหลัก
อืม
แม่นโดย
ล้านเนาะ กันไปกันมาคันเหยียบเจ็ดแปดแสนนี่ก็ฮ้าย <laughs> มันยาก
กินไปก็ครึ่งแล้วนี่
เออกินไปครึ่งอันนี้แหละ
และคิดไว้บ่ว่าสาวแม็กกี้อยากไปเฮ็ดเวียกอยู่เมืองไทยหรืออิหยังอยากจะเปลี่ยนแบบอัปเกรดเงินเดือนเรา
อืม ไปก็อยากไปแต่ว่าเราติดแบบว่า เออ เราต้องเบิ่งพ่อแม่ทางพี้หั้นนะ ไปเมืองไทยมันก็แบบไปยากมายากซี้นะ
มันไกล
อื
โดย มันไกล
ม
อยู่นี่เรายังว่า เออ พ่อแม่บ่สบายบ่หรือเป็นนั่นนี่นั่น เรายังมาได้หั้นนะ แต่อยู่ไทยน่ะ
เออ
อู้ ยาก ไกลพร้อม
บัด
แม่นนะ
น้องๆอยู่เรือนเด้
น้องๆอยู่เรือนก็คือแบบยังเรียนจั่งซี้นะ
ยังไปเรียนอยู่เพิ่นเรียนห้องใดล่ะ
โดย อือ
เรียนต่างประเทศหรือเป็นจั่งใด
โอ้โฮ หาก็สิบสามสิบสี่ทันทีฮอดต่าง
บ่
โอ้โดยสิบ
ประเทศ
เอ้ยสามสิบสี่ปีเรียนมต้นมปลายอยู่
สามสิบสี่
โดย
โอ้เออๆเป็นเสาหลักก็คือแม็กกี้อ้าวหนุ่มๆเนาะที่เห็นในคลิป YouTube ของทีมงานเราลงไปก็คือต้องเป็นเสาหลักให้ครอบครัวเด้
แม่น
น้องแม็กกี้เดี๋ยวนี้รับภาระเป็นผู้ใหญ่ผู้นำ
เราลืม ลืมถามตัวนี้เนาะ
เป็นรักคนเดียว
แบบอ่าทางสาวเมกกี้นี่แบบในอนาคตข้างหน้าเนาะถ้าหากว่าสร้างครอบครัวแล้วสาวเมกกี้นี่จะสะดวกแบบใด
สะดวกแบบว่า เออ
ออกเรือนบ่
ให้เขาออกเรือนก็คือให้เขามาอยู่นำเรา บ่ได้แต่ว่าตั้ง ตั้งหลักอยู่พี้แบบว่าปลูกเรือนใกล้ใกล้พ่อแม่จั่งซี้นะ อยากให้เขามาดูแลทางพี้ มาเบิ่งแยงพ่อแม่ทางข้อย
ง่ายๆก็คือต้องมาอยู่ในลาวเราเนาะถ้าเป็นหนุ่มทางอ่าต่างประเทศ
โดยแม่น โดย
เออ
อื
<coughs> เอาถ้าว่าเพิ่นอาจจะมีกิจการงานอิหยังที่มันปะบ่ได้อยู่พุ่นเนาะเพราะมันสร้างเงินแบบให้ครอบครัวอยู่ได้รายได้
ม รายได้แต่ละมื้อเนาะ
ก็คือแบบว่า
แต่ละมื้อ
เออ แบบ
มันต้องปะบ่ได้เด้
เราข้อยอยู่พี้ แบบเลาก็ไปไปมามาหากันได้ซี้นะ
เออเออ
แต่ว่าซึ่งสาวเมกกี้นี่
เลาก็มีครอบครัวทางพู้น ข้อยก็มีครอบครัวทางพี้ ก็คือแบบ เออ ไปไปมาหาเดียวได้ซี้นะ ให้ว่า เออ ข้อยไปหาเลา
อืม
เลามาหาข้อย
ง่ายๆก็คือเนาะคันว่าแบบยังถึงขั้นว่าอยู่เรือนหลังเดียวกันเนาะอ่าพี่กับแม่พุ่นกับแม่เนาะ
แม่น พุ่น แม่นแหละ
โดย
อ่าก็ต้องไปมาหาสู่เยี่ยมยามกัน
อืม
โดย
อ่าแต่ว่าให้ให้สาวเมกกี้ไปอยู่พุ่นเลยนี่คือสิเป็นไปบ่ได้แม่นบ่
เป็นไปบ่ได้
อ่า
จนกว่าน้องๆจะใหญ่พุ่นแหละเนาะคิดว่าแม่นบ่
<chuckles> โดย
สิได้วาง
ก็แบบเขาเป็นเสาหลักแทนเราได้ซี้บ่ จั่งซี้
อ๋อ
ต่างคนต่างมีภาระหั้นนะ
อือๆๆ
ภาระหน้าที่แหละ
ป๊าเถาเนาะไปพุ่นวัดแพงพี่หักพุ่นแพงพี่เพิ่นเอิ้นอ่า
นี่แหละคนหา
แล้วจำปะบ่ได้จำเป็นก็คือหนุ่มต้องเข้าใจเนาะที่มาโอ้ลมกับสาวๆนะและเข้าใจทาง YouTube นำเวลาจะแนะนำหรืออิหยัง
โดย
บ่แม่นว่า <laughs> ดักกันอย่างเดียวก็บ่ได้เนาะมันบ่แม่น
นี่ติ๊กจอบใส่เว้าใส่กันน่ะ
เออ อืมๆก็คือให้เบิ่งเป็นภาพกว้างไว้มิตรภาพไว้ก่อน
อืม
เพราะว่าการที่เข้ามาคุยนี่ก็อายุบ่ได้น้อยแล้วเนาะ
แม่น
น่าจะแยกแยะออกว่าใดควรบ่ควร
แม่นแม่น
บ่แม่นว่าสิมาใส่ดักแต่ช่อง YouTube <laughs> แล้วก็ดักใส่สาวโสดเราบ่ได้แหล้วเนาะ
เออ
อืม
สาวโสดนี่คือโสดร้อยแต่เพิ่นก็มีสิทธิ์เลือกเพราะว่า
อืม
อืม
คู่ชีวิตทั้งที
แม่น คำว่าคู่ชีวิตบ่แม่นมือหนึ่งมือสองเนาะ
แม่น
ตลอดชีวิตหรือว่าจนตายอั่นตายจากกันพู้นแหละคำว่าคู่ชีวิต
แม่นแม่น
อ่าก็ต้องมีสิทธิ์เลือกแหน่จักหน่อยก็เป็นเรื่องธรรมดาบ่แม่นว่าแต่สาวโสดนะมีสิทธิ์เลือกเพิ่นเองก็มีสิทธิ์เลือกคือกันสำหรับบ่าวโสด
เลือกคือกันนะ
อ่า
ทาง YouTube เฮาลงกันเต็มๆอยู่นะเออเพิ่นก็เลือกก็แต่ว่าถูกสเปกแล้วก็นิสัยใจคอเคมีเข้ากันเอิ้น
ต้อง อ่า โดยแม่นก็ต้องให้เข้าใจในจุดนี้
อืมๆๆว้า
เอาโอเค อ่าปิดท้ายนี้อยากให้ทางสาวโสดเราฝากเติมอีกอย่างหนึ่งก็คือฝากให้อ่านถึงบ่าวโสดเราแหละผู้ที่จะเข้ามาโอ้มาลม ต้องเป็นคนแบบใดบุคลิกแบบใดหั้นนะ
เขาเป็นคนใจดีเด้อ
อืม
คนใจดี
เอาใจเก่งแน่
เอาใจเก่ง
เนาะ
อ้อนๆแหน่ก็ได้
เออมักคนนอนเก่ง
ออกลายน่าฮักอะไรได้นั่นชาวโสดด้วย
เอาแบบน่ารักๆ
ดึงดูดได้บัดนี้
เออมักคนขี้อ้อนก็คือมักคนเอาใจเก่ง
อืม
อืม
เอาถามตื่มหน่อยหนึ่งมีหนวดมีเคราว่าจังได
มีหนวดมีเคราก็คือมีหนวดบ่เคราบ่เกี่ยวแต่เขาอะจะหวานๆอ่อนๆจั่งซี้นะ
อืม บ่มักคนอารมณ์แบบใด
ก็แบบอารมณ์ร้ายซี้นะ
แบบเข้มๆนี่ได้บ่
อารมณ์หายอารมณ์ร้อนบ่มัก
เข้มได้แต่ว่าอย่าร้ายนะ
เออเข้มได้แต่บ่ให้ดุเกินไป
เออแบบว่าหนุ่มๆเนาะเขามักศิลปะบางคนเขาสักลายสักหยังไวบ่ต้องละ
เด็ด
อันนี้คือ
เอาได้อยู่บ่
ได้ เราก็มักคือกันมักคนมีลายซี้นะ
อืม อื ม อ๋อโดย
อืม บ่มีปัญหา
คือว่า
บ่มีปัญหา
เนาะการตกแต่ง
ๆเออ
ว่าพื้น
มีลายหรือบ่มีลายบ่เกี่ยวขอนิสัยดีก็พอ
อ๋อโดย
โอ้ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือความสูงต้องสูงกว่าหน่อยหนึ่งเนาะ
โดย
อ่า
เอาทีมงานเฮา
โดย
มาเฮานี่ก็โอ้ลมทาง น้องเมกกี้เวลาโดนเติบเลย
โดย แม่น
ให้เพิ่นพักผ่อนเฮาก็สิได้ลาคำลมลากลับเนาะ
แม่นเชื่อว่า
ไว้อัปเดตเรื่องราวมีหยังจะเพิ่มเติม
เผื่อมีมาใหม่อีกเนาะแต่ก็เชื่อว่า
อัปเดตมานี่ แม่น
เอฟ ซี ของพวกนี้อาจจะหลงใหลในความน่าฮักของสาวแม็ก
อืม
แม่น
กี้เนาะซึ่งเพิ่นนั่นก็อ่ะปล่อยออกตลอดเนาะทุกคนความน่าฮักของเพิ่นเนี่ย
โดย
ยิ้มหวานขนาด
อ่า แม่น
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
หนุ่มหุ่มหอมใจอันอดใจได้บ่หรือว่าใดเนาะ
เออ
อ่าฝากเชิญหนุ่มเนาะเออทุกท่านอ่าสำหรับเฮาก็เป็นสะพาน
โดย
เชื่อมความหักให้
แม่นแล้วพี่น้อง
โดย
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรก็คือทั้งสองฝ่ายคุยกัน เนาะ
หน้าที่เราก็มีแค่ว่าอ่าแจ้งทางติดต่อให้เนาะแล้วก็สื่อสารถามถามให้ซื่อๆแต่ว่าคุยเรื่องการเบิ่งใจกันนี่ก็คือระหว่างฝ่ายหญิงและฝ่ายชายจะคุยกันเอง
แม่น โดยโดย
นะ
เอามื้อนี้ ลากลับก่อนนะบัดนี้
โดยเว้าหลายแฮ่งเว้าแฮ่งเว้าไปเรื่อยๆเนาะ
เออว่ามันสิไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง <laughs> อาลาซาเมกี้เพียงจำนี้บ่พี่น้องอืมเอาสบายดี
โดยสบายด
ี